โอ้ hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแต่งตัวในเกม Roblox แบบฟรีนะครับของฟรีนะอัปเดต 2020 April มา เลย อย่างแรกให้ท่านผู้ชมใช้โทรศัพท์อะไรก็ได้ <coughs> ผมไอผมขอโทษที่ผมนะ ผมไอนะ โอเค ได้ให้ท่านผู้ชมโหลดแอปเกม Roblox มาก่อนเอาเว็บนั่นแหละ พอเสร็จแล้วนะให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดมาตรงนี้นะเนี่ยนิ้วที่ผมซื้ออยู่ ตรงนี้เลยแล้วกดคำว่าแคตตาล็อก นี่คือตัวละครของผมนะ วันนี้นะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดมาตรง character ตรงนี้ก็ได้นะครับโอเค ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมตรงเนี้ยมันเขียนว่า1,000 up คืออันเนี้ยคือมันเป็นของของ1,000นะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยกดตรงนี้เลยลากมันลงมาเดี๋ยว ลากมันถึงฟรีนะครับ นี่ท่านผู้ชมก็จะเจอของฟรีแล้วนะครับ นี่แหละของฟรีไปหมดเลยสมมติท่านผู้ชมกดมาที่ body ก็ของฟรีแต่นี่ไม่ใช่อัปเดตนะครับ กลับไปที่เดิม ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมอีกอันนึงอะ เปลี่ยนนะครับ ให้กลายเป็น ท่านผู้ชมจะเห็นคำว่าเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ เนี่ยเห็นคำว่าอัปเดตนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมเปลี่ยนอะให้มันกลายเป็นอัปเดต แล้วก็กดนี่ตรงนี้ตรงสีดำนะ ท่านผู้ชมก็จะเจอกับของฟรีนี่ของฟรีในอัปเดตครั้งนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ มี2020มีทั้ง character เลย มาท่านผู้ชมนี่ ของฟรีทั้งหมดเลยนะครับ นี่หมวก Roblox หมวกชุด หมวกอันนี้มีทั้งหนูด้วยนะครับ นี่แป๊บหนึ่งนะมีทั้งหมวกมีทุกอย่างมีทั้งทรงผู้หญิง มีทั้งหมวกอีกหมวกนี้มันมาบ่อยแล้วก็มีทั้งหมวกแบบนี้ เลย มีทั้งของพวกนี้ด้วยนะครับ เคมีอีกมีทั้งนี่ ผมขอโหลดแป๊บนึงนะไม่ได้แล้วไม่ต้องไปอยู่ไงเนี่ยท่านผู้ชมก็ได้ของฟรีกันมาแล้วนะครับซึ่งวันนี้ ก็ bye bye แล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า bye bye